คนที่ยังไม่มีตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Arma สาม นะครับ ก็ให้เข้าไปโหลดใน Steam ไว้ก่อนนะครับ สังเกตมุมซ้ายมือข้างบนนะครับว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ติ๊กตรงแท็บตรงนี้ไว้นะครับ ให้เราติ๊ก ติ๊กแล้วสังเกตว่าจะมี Arma สาม Server ขึ้นมาให้เรากดติดตั้งนะครับ เมื่อเราโหลดตัวไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของ Arma สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการโหลดไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของ mod Exile กันนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Arma สาม Exile นะครับ เข้ามาตรง Exile Mod ครับ ตรงนี้จะเป็นให้โหลด mod นะครับ mod Exile ต้องไปโหลดใน Steam แล้วก็ Workshop นะครับ ตรง Workshop นี่เลยครับ พิมพ์คำว่า Exile เนี่ยครับ ก็จะเจอ mod ตัวนี้ ต่อไปไฟล์เซิร์ฟเวอร์ครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ไฟล์ให้กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ โอเคครับ เมื่อเราโหลดเสร็จทั้งสองอย่างแล้วใช่ไหมครับ ก็จะได้ตัวไฟล์เซิร์ฟเวอร์เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของ Arma สาม กดเปิดเลย กดตรงนี้นะครับ กดตามผมได้เลย สองตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ ให้ก๊อปตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราแก้ไขผิดพลาดอะไร มันจะได้มีไฟล์สำรองไว้ ก๊อปไปไว้ไหนก็ได้ครับ ที่เราจะใช้เปิดเซิร์ฟ อย่างของผมเอาไว้ไว้ใน ไดรฟ์ F ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน จากนั้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้ามาดูในไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่เราได้แตกไฟล์ไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนแรก นี่เป็นเกี่ยวกับฐานข้อมูล เก็บฐานข้อมูลผู้เล่นครับ เดี๋ยวเราตัวนี้ก๊อปเสร็จ คลิปนี้จะเป็นพื้นฐานการเปิดก่อนนะครับ เรื่องลงสคริปต์หรือเรื่องแก้ไขอะไรต่างๆ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปครับ อ๋อ ผมลืมบอกไป มีอีกสองโปรแกรมนะครับที่จำเป็น เนี่ยครับ เป็น Navicat แล้วก็ XAMPP ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ไปโหลดกันได้เลย ต้องมีด้วยนะครับ สองตัวนี้ พอเราติดตั้งสองตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เปิด XAMPP ขึ้นมา ตรง MySQL ครับ ให้กด Start ไป แค่นี้กันครับ ตอนนี้ แล้วก็ ปิดไปก็ได้ครับ เพราะว่าปิดแล้วมันจะมาอยู่ด้านล่างอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ขึ้นว่าเราเปิดแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ตอนนี้ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อไม่ให้มันว่างครับ เติมอะไรเข้าไปก็ได้ โอเคครับ เปิดขึ้นมาเลย เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ที่เราก๊อปไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วกลับมาตรง ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ Exile นะครับ Arma สาม Server ให้ Copy นะครับ เป็น Copy ตัวนี้ คีย์ตัวนี้ยังไม่ต้อง copy ครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันอัปเดตเปลี่ยนคีย์หรือเปล่า ให้ copy Exile Server แล้วก็ ตัวนี้ แค่นี้ก่อนครับ ก๊อปไปไว้ในไฟล์นี้เลย โอเคครับ จากนั้นให้ไปดูที่ M เอ็ม พี Mission ผมจะเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ พื้นฐานก่อน เปิดเป็น Map Autic ให้เราก๊อปมาเลยครับ ไปไว้ใน เอ็ม พี Mission มาดูตรงนี้เลยครับ เป็นส่วนของการ setting ตรง Exile Server กันนะครับ Config ส่วนนี้จะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวนี้เป็น password เข้าเซิร์ฟไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ตัวนี้เป็น password admin ควรจะตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็ค mod นะครับ นี่ผมทดสอบผมตั้งเป็นศูนย์ก่อน Battle Eye เปิดไว้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ ให้แก้เป็น Altic ครับ เพราะว่าต้องแก้ตามชื่อ mission ที่เราเอาเข้ามาเมื่อกี้ครับ เนี่ย Exile Altic ตรงนี้ก็ต้องแก้นะครับ แก้เป็นเลขตามผมเลย อย่างนี้นะครับ โอเค ปิดไปก่อนครับอันนี้ เลื่อนลงมาด้านล่าง Steam App ไอ ดี โอเคครับ ตอนนี้ตรงแล้ว กลับไปที่เดิมนะครับ Exile Server เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้ edit ออกมานะครับ เปลี่ยนตรง username ตรงนี้เป็น root นะครับ กด save โอเคครับ อ๋อ ผมลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ลืมก๊อปอีกหนึ่งอย่าง สักครู่นะครับ เนี่ยครับจำที่ผมบอก MySQL เป็นฐานข้อมูลผู้เล่นได้ไหมครับ ผมลืมก๊อปมา ตรงนี้นะครับ ให้ก๊อปมาเลย ก็มาวางไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปไปดูให้เปิดโปรแกรม Navicat ขึ้นมานะครับ ทีแรกมันจะไม่มีตรงนี้นะครับ ให้กด Connection MySQL ชื่อตรงนี้ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมตั้งเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน ตรงนี้ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ให้เป็นอย่างนี้เลย ให้ตั้งอย่างนี้เลยนะครับ กดโอเคไป ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ที่แรกจะไม่มีนะครับ ตัวนี้จะไม่มี ถ้ากดตามผมได้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับ ผมเป็น ไดรฟ์ F เนี่ยครับ ฐานข้อมูล MySQL ที่เราเพิ่งก๊อปเมื่อกี้ กด Start ครับ ให้กด เอฟ ห้า Refresh หนึ่งทีนะครับ ก็จะมาแล้วครับ ฐานข้อมูลอย่างนี้นะครับ ปล่อยไว้ก่อน โอเคครับ จากนั้นเปิดเกม Arma สาม ขึ้นมา ไปที่ Mod ก็จะมี Mod Exile ที่เราโหลดไว้นะครับ ที่เราไปโหลดใน Steam Workshop ไว้ ให้ติ๊กตัวนี้นะครับ จากนั้นเราจะก๊อป mod ออกมานะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์ Server ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Folder ทำการ Copy ไปวางในโฟลเดอร์ Server นะครับ โอเคครับ ลองเช็คดู จากนั้นมันจะมีตัว Start Server หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้คลิปไว้ให้โหลดคือตัวนี้นะครับ Copy ไว้ในโฟลเดอร์ Server ให้ทำการแก้ไขนะครับคลิกขวาแล้วก็ Edit ตรงนี้นะครับ ให้แก้เป็นไดที่เราเอาโฟลเดอร์ Server ตัวนี้ไปไว้นะครับผลของผมของผมเป็นได F แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้แก้เป็น location ตัวนี้ครับ location ที่เราเก็บไฟล์เก็บโฟลเดอร์ Server ไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้นิดหน่อย คนที่ทำตามผมทุกอย่างนะครับ ถ้าได้ตัวนี้ไปไม่ต้องแก้ก็ได้ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแก้ให้แล้วก็แปะลิงก์ไว้ ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จในส่วนนี้นะครับ ตัว Start Server ตัวนี้ก็ติ๊กหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรันทดสอบเซิร์ฟดู ไม่รู้ว่าติดอะไรหรือเปล่า ดับเบิลคลิกตรง Start Server ครับ โอเคครับ อย่างนี้น่าน่าจะได้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปทดสอบเซิร์ฟดู โอเคครับ มาถึงส่วนนี้ครับ ให้มาตรง Multiplayer ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ พี Server ครับ กรณีที่เราเปิดในเครื่องตัวเองให้เป็น localhost นะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง พอร์ตก็เป็น สองสามศูนย์สอง ลองกดจอยดูครับ เซิร์ฟที่เราได้ทำการเปิดก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ ลองจอยเข้าไปดู เนี่ยครับมาแล้วง่ายๆเลยครับแบบ original เลย ลองเกิดดูครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ original เลยครับ แบบเดิมๆเลยยังไม่ได้ลงสคริปต์พวกเมนูแอดมินหรือว่าปืนรถอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวไว้สอนต่อคลิปหน้าครับ จะรอสักพักนะครับให้เซิร์ฟเวอร์โหลดเราจะไปดูว่าของจะ drop ตามพื้นหรือเปล่า โอเคครับ drop ปกตินะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการสอนลงสคริปต์ต่างๆครับ เป็นพวกปืนรถ แล้วก็ พวกเมนูแอดมินหรือจะเป็นอะไรต่างๆครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ อีกนิดนึงนะครับ เวลาเราเข้าไปแล้วข้อมูลผู้เล่นจะอยู่ใน Navicat นะครับ กดตรง Account นะครับ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ พวกเงินอะไรต่างๆ นะครับ ยู ไอ ดี ชื่ออะไรต่างๆ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ